อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมช่องชวนกิน ชาแนล ครับผม ผมบ่าวตีเดนอีสานนี่เก่าครับ มือนี้ก็มาครับ สาวนุ่ยนะครับผม ครับผมแล้วก็นุ่ยอินเตอร์ครับ ครับผม มือนี้เฮาสิมาเฮ็ดอิหยังกินครับพี่น้อง
ย่างลูกชิ้นจ้ะ
สาวนุ่ย ย่างลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นเฮาก็เฮาก็ย่างไว้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังย่างสดๆจากเตาเลยครับพี่น้อง ก็บรรยากาศกับฝนตกนะครับพี่น้องมื้อนี้ได้ถ่ายอยู่มุมบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีมีเสียงฝนนะครับ เสียงฝนนำพี่น้อง ครับสิมีเสียงรบกวนจากฝนแล้วครับ มามาแซ่บๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะย่างไปนำกินไปนำครับผม
ลุย
อันนี้นี่ราดก่อนเลยนี่ครับพี่น้อง
ฝากไว้ตอนเยอะนะ
พอแล้วน้ำจิ้มบาร์บีคิว
นี่ครับพี่น้อง <coughs> มาแซ่บๆนำกันนะครับ
นี่ นี่นะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าแสงมันนะคะ มันก็จะขาวๆนะคะ
การถ่ายคลิปเฮาก็สิขัดของหน่อยพี่น้องฝนมันตก
หมอ อืม
อืมใหม่เลยพี่น้องสาวหนุ่ยเนี่ยเบิ่งกันเนี่ยอืม
มาแล้วมันเหรอ อืม
อืมพี่น้อง
ข้าได้กินนั่นแหละข้าได้บอก
ผักด้วยค่ะ
นี่แหละพี่น้องมันยังหอมเนาะ
แล้วอร่อย
อืม
เมื่อวานกินก่อน เหนื่อยมาก
กินกลางเสียงฝนเลยเด้อพี่น้องเลย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำด้วยจ้ะ
ครับสาวหนุ่ยเป็นเฮ็ดพี่น้อง อืม ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งก่อนนะ
แซ่บห้างจ้า
นะครับ นี่นะ สองลูกเลยครับ อืม
มันกินไม่ได้แสบอีกจ้า
ผักเอาไปบอกแตงพี่น้อง แตงแล้วก็ลำ
หนึ่งเลยจ้าขอเสียบลูกชิ้นใหม่ก่อนจ้า
เฮ้ยย่างกลางเสียงฝนพี่น้องเลย ย่างไปนำกินไปนำหอมขนาด หอมๆแซ่บเด้อพี่น้องอ่ะ
โอ้ยโอ้โหเกือบร่วงนะคะพี่น้อง
อืม ก็แบบไปกินไม่เป็นเหมือนกัน ไม่เหมือนเลย อยู่ไม่กิน แล้วอะไรไม่เป็นไร
อืม
นี่ขออันนี้มั่งนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยไปไปไทยอยู่ตรงหน้าเนาะ
อืมฝนตก
ไปไปตรงหน้าครับฝนตกพี่น้อง
อืมแซ่บมากอ๋อบักแตงเฮียค่ะ
<laughs>
ว้ายอาหารอยากกินจ้ะ
หลงบักแตงหลงหินอินเตอร์พี่น้องเลย หมากับบ่หมาพี่น้องเอ้ยสาวหนุ่ยก็ได้หมา ได้ยินได้ยินบ่พี่น้องเสียง เสียงลูกชิ้นนะครับ ปีดปีดไปสั่น มันสิสุกมันสิแตกว่าจากแตกคือสาวหนุ่ย
แบบห้ามพี่น้อง
สาวหนุ่ยก็ย่างมาทำ แซ่บหลาย
ถามห้ามพี่น้อง
อืมขอด้วยครับพี่น้องเลยควันยังเป็นควันอยู่บ่ฮู้พี่น้องเห็นบ่โอ้ ใหม่ๆเล็กน้อยครับผม ก็แซ่บที่นี่
นะคะ
อืม
ขอคือคนนั้นมัน
หอม
นี่คือเหลือสามลูกนี่
<laughs> ของผู้ใดเนาะพี่น้องนะ อ๋อ
แซ่บแล้ว
ซีฟู้ดพี่น้อง นี่นะนี่หยัง กินอย่างเดียวผมนะ
อืม นี่เขาก็เอาลูกชิ้นต้มมาแล้วกินได้ลูกชิ้นเองแล้วเนาะ อืมหอนแห้งจ้าพี่น้องให้ต้มของมาใหม่ กินต่อพี่น้อง
อันนี้แซ่บแน่นอนเนาะ
จองผลไม้
อืม พ่อมั้ง
พอดีแล้ว
พ่อมั้ง
พอดีแล้ว
พ่อมั้ง อ่ะตกตก
โอ้ย
ตกครับ
กิ่งลงไฟคือเก่าพี่น้องนะ
แค่
พอละ
โอเค
พอแล้ว มาพี่น้องเบิดแล้วครับ อืม
ห้องครับ
หอมขนาดพี่น้องเลยแซ่บ อืมตัวอิ่มแล้วปะ
อืมอืมค่ะ
ผมอิ่มก่อนหมู่ได้นั่งกินเอากินเอาผู้เดียวเนี่ยพี่น้องเลย ซะหน่อยครึ่งท้องแล้วบ่ซะหน่อย
อึมอ่ะห่อนน้ำ
อื้อหือ
โอ้ยท่านท่านท่านโอ้ว้าวว้าวกางเกงกางเกงกางเกง ขอหาห้องเขาไม่หน่อย ไปที่ผ่านไปที่เอา
เอาให้หนูหินเลยนะครับ <coughs> หนูหินไปกินหลังกล่องเลยพี่น้อง อิ่มเลยนะครับพี่น้อง ซะหน่อยอิ่มแล้วปะ
อืม
อิ่มเลยนะครับพากันอิ่มเบิดแล้ว อีพีนี่ก็ย่างสดลูกชิ้นควันขึ้นเหม็นว่าพี่น้องมันมันใหม่ลูกชิ้นมันล้นลงไปครับ ฝนกระตกอีพีนี่ก็ ถ่ายทำยากนิดหน่อยครับ กับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมสามคนเลยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ั บ